สวัสดีจ้า ปลูกสลัดกล่องโฟม EP นี้มาเบิ่งระดับน้ำกันอีกแล้วค่ะ สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากที่เราลงกล่องโฟมจ้า สัปดาห์นี้ก็มีหลายๆกล่องที่น้ำเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นสลัดหอมนะคะ มาเบิ่งค่ะ ระดับน้ำอีอยู่ส่ำใด สลัดหอมนี่ก็กินน้ำกินปุ๋ยเก่งคือกันนะคะ ดูรากค่ะ รากเยอะมากเนี่ยค่ะ แห้งลงไปเยอะอยู่นะคะ มาดูอีกกล่องหนึ่งนะคะ ที่กินน้ำเก่งก็คือนี่เลยค่ะ คอสนะคะ คอสนี่ก็กินน้ำเก่งเก่งนะคะ กินปุ๋ยเก่งขนาดค่ะ ระดับน้ำก็จะลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ 3 นิดๆนะคะ พอได้ 3 อาทิตย์นี้ผักเราก็จะเริ่มโตเร็วขึ้นนะคะ โตวันโตคืน โตเร็วนะคะ โตแล้วโตอีกเห็นได้ชัดเลยนะคะ อันนี้เป็นกล่องพิเศษของเรานะคะ ที่ใส่ปุ๋ยน้อยกว่าเพื่อนนะคะ สำหรับอาทิตย์ที่ 3 นี้จะเห็นได้ชัดมากนะคะ เรื่องการเจริญเติบโตของน้องนะคะ ในกล่องที่ใส่ปุ๋ยน้อยนี่ โดยเฉพาะผักคอสนะคะ ที่เห็นว่าโตช้ากว่าผักที่กล่องที่ใส่ปุ๋ยปกติอะค่ะ แต่ว่าผักอันอื่นก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ คอสนี่เห็นชัดมากว่าโตช้านะคะ แล้วก็มีฟินเล่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่โตช้า นอกนั้นก็ถือว่าใกล้เคียงแหละค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็คือช้านะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยปกติก็ดีค่ะ เจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กของเราเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วค่ะตอนเนี้ย นี่ เริ่มโตแล้วนะคะ โอ๊ก เรดโอ๊กค่ะ สีสวยมาก สีเข้มเลยนะคะ เป็นออกม่วงๆค่ะ เหมือนดอกกุหลาบเลย งามอีหลีนะคะ ปลูกแล้วก็ภูมิใจอะ มาดูนะคะว่า ระดับน้ำของน้องจะเป็นยังไงนะคะ นี่จ้า ก็แห้งอยู่นะคะ ส่วนรากก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ จากที่เบิ่งระดับน้ำเสร็จแล้ว ข้อยจะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ น้ำเปล่า คนอื่นเวลาเติมอาจจะเป็นการเติมน้ำปุ๋ยนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวข้อยเองข้อยสิเติมน้ำเปล่าค่ะ ใส่เฉพาะน้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย EM EM ที่ไม่ใช่ปุ๋ย AB นะคะ ข้อยจะไม่เติมปุ๋ย AB แต่จะใส่น้ำเปล่าแล้วก็เติม EM ลงไปนิดนึงนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากให้ผักกรอบ ผักหวาน ผักโตแข็งแรง โตเร็ว แบบว่าเน้นน้ำหนัก เน้นความหวานกรอบอร่อย ก็คือใส่ปุ๋ย AB ลงไปเลยนะคะ ผสมกับน้ำลงไปตามปกติ แต่ว่าส่วนตัวแล้วข้อยจะไม่เน้นปุ๋ยในรอบที่ใกล้ๆจะเก็บแล้วนะคะ คือพยายามลดปุ๋ยแล้วเวลาที่จะเก็บนะคะ แต่มันอาจจะมีขมแหน่บางชนิดนะคะ ถ้าเลยอายุนะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงอายุถึงไม่เกิน 45 วันผักก็จะหวานอร่อยอยู่นะคะ จะไม่ขมค่ะ เราก็จะไม่เก็บเกินอายุก็แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า